รถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย จากคลิปที่แล้วนะครับ คุณลูกค้าที่สองรถสวยจัด ราคาพิเศษนะครับสามคันของ DOOSAN นะครับ ก็มีลูกค้าสนใจมาเป็นจำนวนมาก และได้ทำการ จับจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองคันนะครับผมแล้วก็ส่งมอบไปเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คันสุดท้ายแล้วสำหรับ DOOSAN ดี เอช หก แปดศูนย์นะครับ DOOSAN ดี เอช แปดศูนย์ขีดเจ็ดตัวนี้ได้ไซส์ขนาด แปดสิบ เลย แล้วก็อาร์มตรงยาวสวยสามารถตักขึ้น หก ล้อได้นะครับ คีบไม้ขึ้น หก ล้อได้สบาย มีลาย piping ให้ลูกค้าเรียบร้อย ท่านใดไม่อยากพลาดก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ทันนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ มาดูสภาพโดยรวมกันดีกว่าครับ รีวิวให้ชมอีกหนึ่งครั้งเมื่อกี้สภาพเดิมนะครับ หน้ากว้างนะครับ จุดินได้เยอะ ตักขึ้น หก ล้อได้สบายๆแน่นอนสำหรับคุณลูกค้า มีตัวลาย piping นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ สามารถต่อหัวแยกหัวสว่านให้ลูกค้าได้หมดทุกฟังก์ชัน ออปชั่นครบมากนะครับ boom arm ตัวนี้ยกได้สูงเลย มีตู้เก๋งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยครับผมมีใบดันให้ลูกค้าครบๆเลย ช่วงล่างแท็กเหล็กสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เฟรมสวยหนานะครับผม ทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม ภายในนะครับคันนี้ก็ ระบบ control น้ำมันซ้ายขวาขับนิ่มขับง่าย ผมทดลองขับแล้ว คันนี้ติดตั้งแอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมท่านใด ได้ไปก็ได้แอร์ไปเย็นๆเลยครับ ด้านข้างก็ ดี เอช แปดศูนย์ เจ็ด ขนาด แปด ตัน ดีไซน์ทรงสวยนะครับ สไตล์ DOOSAN มีรูระบายอากาศด้านข้าง มีท่อไอเสียอยู่ทางด้านบน ทรง กลมๆนิดนึงนะครับ ทางด้านท้าย ราคาเบาๆนะครับคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาโปรโมชั่นแน่นอน ท่านใดสนใจก็โทรหาฝ่ายขายเราได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ฝั่งนี้ก็ถังน้ำมันดีเซล ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ สีสวยครับผมสีเดิม ราคานะครับปกติคันนี้ขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แถมจะส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยนะครับ มองหารถใช้งานในสวน มองหารถใช้งานก่อสร้าง มองหารถ ใช้งานรับจ้างนะครับคันนี้นะครับผมตอบโจทย์ได้ครบทุก ฟังก์ชันของลูกค้านะครับผมท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็จับจองเข้ามาได้ครับ ฝ่ายขายเราพร้อมให้บริการ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับผมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มกว่านี้หายากครับคุณลูกค้า ท่านใดสนใจจับจองเข้ามาได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ